สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มีสาระน่ารู้นะคะ มาฝากกัน ทุกคนทราบไหมคะว่าดอกไม้เนี่ยที่เราเห็นหน้าตาสวยงามนะคะ ความจริงแล้วมีสรรพคุณทางยาจีนแฝงอยู่นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสี่ดอกไม้ที่เป็นยาจีนนะคะ มาที่ตัวแรกกันเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะอ่าเรียกว่าหะฮัวฮวยค่ะอ่า เจ้าตัวนี้นะคะฤทธิ์ของมันเนี่ยจะเข้าไปที่อวัยวะ ตับแล้วก็หัวใจนะคะ มีรสหวานนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์ที่เป็นกลางค่ะ มันเนี่ยนะคะก็จะช่วยคลายเครียดนะคะทำให้จิตใจสงบได้เหมาะสำหรับผู้ที่นอนไม่หลับนะคะ เครียดหรือมีปัญหาเรื่องการขี้ลืมอะไรต่างๆนะคะ เจ้าตัวนี้ก็เหมาะมากเลย มากันที่ตัวที่สองนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ก็คือหงิ่งฮวยนะคะ หรือว่าดอกสายน้ำผึ้งนั่นเอง เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีฤทธิ์เข้าไปที่อวัยวะปอดกระเพาะแล้วก็หัวใจนะคะ มีรสหวานนะคะ แล้วก็ฤทธิ์เย็นค่ะ ด้วยความฤทธิ์เย็นของมันเนี่ยนะคะ สรรพคุณของมันเนี่ยก็จะลดความร้อนถอนพิษนะคะ ขับพวกลมร้อนต่างๆออก สามารถรักษาอาการที่เป็นไข้นะคะ ฝีหนองต่างๆ เจ็บคอถ่ายเป็นเลือด เรียกได้ว่ากลุ่มอาการที่เป็นร้อนๆเนี่ย เจ้าตัวนี้ใช้ได้ดีเลย มากันที่ดอกที่สามนะคะ นั่นก็คืออ่างฮวยค่ะ เห็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ อ่างฮวยหรือว่าดอกคำฝอยนะคะ ฤทธิ์ของมันเนี่ยจะเข้าไปที่อวัยวะหัวใจแล้วก็ตับค่ะ ด้วยความที่มีฤทธิ์ร้อนแล้วก็อุ่นของมันเนี่ยก็จะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยไหลเวียนดีนะคะ ช่วยขับสลายพวกลิ่มเลือดต่างๆ เหมาะสำหรับคนที่ประจำเดือนไม่มานะคะ หรือว่าปวดท้องประจำเดือน ลิ่มเลือดเยอะ หรืออาการ บาดเจ็บปวดแผลต่างๆที่มีลิ่มเลือดคั่งนะคะ เจ้าอ่างฮวยตัวนี้ก็จะใช้ได้ดีเลย และดอกสุดท้ายนะคะ ดอกที่สี่ค่ะ เห็นม่วงๆชมพูชมพูอย่างนี้นะคะ เรียกว่าตงฮวยค่ะ ตงฮวยเนี่ยมีฤทธิ์เข้าปอดโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็มี ฤทธิ์อุ่นนะคะ รสเผ็ดนะคะ ก็สามารถใช้รักษา อาการ ไอนะคะ แก้ไอ ขับเสมหะนะคะ เนื่องจากมันเนี่ยช่วยทำให้ปอดแล้วเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ ดึงชี่ของปอดลงก็เลยแก้ไอได้นั่นเอง เหมาะกับอาการไอทั่วไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะไอจากลมเย็น ลมร้อนนะคะ หรือว่าไอเรื้อรังเนี่ยก็เหมาะมากเลย ค่ะ หวังว่า ความรู้ในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ